ต่อไปก็จะเป็นช่องทางการชำระเงินนะคะ ว่าศรีกรุงเนี่ยมีช่องทางไหนบ้างนะคะ ค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเต็มจำนวนแล้วก็แบบเงินผ่อนนะคะ อันอันดับแรกเราก็มาดูแบบเต็มจำนวนก่อนนะคะ ว่าแบบเต็มจำนวนเนี่ยชำระได้วิธีไหนบ้างนะคะ ก็ชำระได้เงินสดนะคะ การชำระเงินสดเนี่ยก็สามารถชำระได้ที่เคาน์เตอร์นะคะ เคาน์เตอร์ของสำนักงานใหญ่หรือว่าสาขานะคะ สาขาของเราเนี่ยก็มีอยู่ ยี่สิบ กว่าสาขา ทางลูกค้าหรือสมาชิกเนี่ยสามารถเดินไปชำระได้เลยนะคะ การโอนเงินนะคะ โอนเงินเข้าบัญชีบริษัทประกันภัยโดยตรงนะคะ หรือว่าโอนเข้าบริษัทศรีกรุงก็ได้นะคะ การโอนเข้าบริษัทศรีกรุงเนี่ยให้เน้นย้ำว่าจะต้องโอนชื่อบัญชีที่เป็นชื่อบริษัทเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดเป็นชื่อบุคคลเนี่ยใช้ไม่ได้นะคะค่ะ แล้วก็การรับเช็คนะคะ เราจะรับเช็คเฉพาะที่เป็นเช็คของลูกค้าเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่เป็นในนามนิติบุคคล สั่งเช็ค ได้ สามารถลงเช็คล่วงหน้าได้ไม่เกิน สิบห้า วันนะคะ นับจากวันคุ้มครอง แต่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องได้รับเช็คตัวจริงก่อนเท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถแจ้งงานได้นะคะ ถ้าเป็นบัตรเครดิตเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็ถ้าเกิดเป็นของบริษัทประกันภัยเนี่ยก็จะเป็นรูดเป็น mail order นะคะ ส่วนค่าธรรมเนียมหรือว่าใครที่จะเป็นคนสามารถรูดได้เนี่ยต้องให้ไปดูรายละเอียดหน้าเว็บนะคะ ว่าของแต่ละบริษัทประกันภัยเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นรูดของศรีกรุงเนี่ยจะเป็นใครรูดก็ได้นะคะ เป็นลูกค้าเป็นสมาชิกหรือเป็นญาติพี่น้องก็ได้นะคะ ก็ค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ ทุกกรณีนะคะ ก็การชำระเงินเนี่ยชำระทันทีณวันแจ้งงานนะคะ